Help!
เอามาแค่สองคนเหรอ
Okay.
คนอื่นเขาไม่ไป สองคนก็พอ
โอเค
พี่ชายเขาชอบลงตรงประจำที่ของเขา มีอาร์โค เอาไหม
เอาไหนอะข้างบนเหรอ
โอ้
I got supplies.
เหลือแค่ปืน
ใช่แล้วเก็บกระสุนมาหมดแล้ว
เอ้า ข้างบน ข้างบนขึ้นมาหรือยังเนี่ย ข้างบนขึ้นมาหรือยัง หยุดก่อนหยุดก่อน
เป็นไรมา
ข้างบนขึ้นมาหรือยังดูอันนี้คืออะไร
ฮะ
อันนี้คืออะไร
ฮัลโหล เล่นนะ โอ้ย เดี๋ยวเข้าไปขอพวง เมื่อกี้เนี่ยได้กินไก่ด้วยนะ แต่อันดับ
ทำไมอ่ะ ทำไม
ได้กินไก่ด้วย
เดี๋ยว ยอดสุดยอดเอาแบบนี้แหละถ้าไม่มีน้ำมันก็ได้กินไก่นะถ้ามีน้ำมันรอดูแล้วกัน
ไม่ใช่เบอร์สามเบอร์สี่สุดยอดเลย
อ๋อ
ลุยอย่างเดียว เออ
ไม่มีน้ำก็ได้กินไก่ไงถ้ามีน้ำก็รอดูมันไม่ได้กินไก่หรอกเราเนี่ย
ไม่หนาว นะได้กิน เดี๋ยวจะพาไปกินกินหมูแล้ว
อ๋อไก่ไม่กินกินหมูอ้วนเลย
<laughs> ไม่เป็นไรอ้วนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลดเอา
I'm out. Need ammo.
หืม เอากระสุนเขียวเหรอ
I'm out. Need ammo.
โอ้โหอยู่ไกลเกินเลยพี่ชาติ น้ำเอากระสุนเขียวเหรอ จะเอากระสุนเขียวไหม
เปล่าเปล่าน้ำมีอยู่ ก็ได้อยู่
เราไม่ได้ใช้
อ๋อเอาถ้าไม่ใช่เอา อยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่กับเราเนี่ยกระเป๋าเราเยอะ
อ๋อกระเป๋าเต็ม
แบก
กระเป๋าเต็มว่างั้น
ไม่เต็มไม่เต็ม กระเป๋าสามอ่ะยังไม่มีของ
รีกระสุนแล้วนึกว่าจะยิง กำลังจะถามเลย
ยังไปร้านอาหาร ยังไม่ยิง เติมเติมไว้ก่อน มีอยู่34 บาท โอ้มีคนเยอะไหมอะพี่ชาย หรือว่าบอท พี่ชายชาติ ฮัลโหล ไม่คุยด้วย
มีคูณสี่มีคูณหกเอาอะไรไหม
พี่ชายนั่งสมาธิอยู่แล้วมั้ง
มีคูณสี่มีคูณหกเอาอะไรไหม
เออยังไม่มีปืนอ่ะ ใช้ไปก่อนเลย
Get in the car.
อืมปืนเคาะ
Awesome.
อีกอะ
ไปโลด มา
ไปตรงเสาชุบไหม
พวกมันจะมาชุบกันหรือเปล่าเราจะโดนหรือเปล่า
ไปบ้านพี่ก่อน
Marked a location.
เดี๋ยวก็ยิงกันเถอะ เข้ายังไงเนี่ย
รถมันแรงเบรกไม่อยู่
อืมได้ ได้ มีกระสุนเขียวเยอะเลยแต่ไม่มีM4 นึกว่าเสียงเท้าใคร ฟังอยู่ตั้งนาน
เป่าเต็มแล้วนะ
มีคูณสามเอาวะ
เอาดิสาม
อยู่ข้างบน
ตอนนี้เล่นสี่อยู่อะ
I got supplies.
ได้สาม
I got supplies.
ขึ้นมาเก็บยาข้างบนด้วยถ้าเป่าไม่เต็ม
เต็มแล้วเหมือนกันไม่รู้เก็บอะไรไว้ นี่แม็กดาวมาเอาปะ
มีแล้วมีแล้ว
ทิ้งแล้วนะ
โอเคครับ
I got supplies.
เมื่อกี้ได้ปืนอะไรนะ
UMP แต่ตอนนี้เจอสกา เปลี่ยนเป็นสกาแล้ว
ไม่ได้ปืนเคาะใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่ SKS ที่ห่วยไหน
ไปตรงรถไปตรงรถ เดี๋ยวคูณแปดให้
แป๊บนึง นะเจอแล้ว นี่ไงคูณแปด คูณแปด
มีอีกเหรอ น้ำก็มี น้ำไม่ทิ้งหรอกน้ำเก็บไว้
ใช่ ไปเก็บไว้ก็ได้ เนาะ
จะขึ้นข้างบนทำไมอะ
ติดกระสุน ติดกระสุนตรงนี้เลย ได้ปะ ใช่ไหม โอ้ นึกว่าจอดตกรถเลย
อ้าวจะไปไหนล่ะอ๋อยิง flare ก็ไม่บอก
บอกอยู่ว่ายิงตรงนี้ได้ไหม
เหมือนได้ยินว่าไปตรงนี้ได้ไหม
ไม่
โอ้
นะ
คนละ คนละความหมายเลย
เรื่องนะ ยิงแล้วนะ
ยิงเลยยิงเลยขึ้นรอบ้านเห็ด
เออ ก็ เราพูดไม่ชัดอ่ะแต่ก็รู้
มาขึ้นรอบ้านเห็ดนะรอให้มันลงรอให้มันลงมา
สามฮะ30แล้วเหรอ ไม่ไวจัง ไม่ได้ยิงเลย น้ำไหม อืมวงไปแล้วจ้า
นึกว่าจะนอนเข้านอนเร็วเหมือนเห็นบอกว่าเข้านอนละ
นอนรอเลย
ไม่ตอนไหนนะตอน4 ทุ่มไง
แล้วไปดูบอลเสร็จแล้วเหรอ
จบแล้ว
ดูจบเดียวเนี่ยบอกว่าตี 2ไม่ใช่เหรอ
ตี 2 มีอีกคู่หนึ่ง
ดูเดียว ใครชนะ
ไอ้นี่แมนตี้ มันลงมาแล้วเหรอ
ยังได้ยินเสียงเครื่องบิน เครื่องบินไปแล้ว อือโอ้ยตกใจ ทำไมอ่ะ
มันมองไม่ค่อยชัด
ทำลายประตู ทำลาย
ดู
หน้าต่าง ตก
มองไม่ค่อยชัดอ่ะมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วเร็วเร็วเร็วเก็บเร็วเร็ว
Watch out!
รีบรีบเก็บรีบออกพวกเราเดี๋ยวพวกมันมา
ก่อสร้างอ๋อ ได้ก่อ
ไปออกออกหาพี่ๆกัน
6 คูณ 6จะเล่นยังไงเนี่ย ไม่ ไปแล้วนะคะ ต้นต้นต้น ไหน ไปไหนอะ
โทษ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 ขึ้นรถใหม่ขึ้นรถใหม่คิดว่าเขาอยู่บ้านนี้อยู่บ้านสามแยกไป
เอ้า ไปไหน
ไปหาเพื่อนไงไปอยู่กับเพื่อนไง
ไม่รู้สิลงตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ มีสโคปสองที่ไม่ใช้ไหม ได้
Marked an airdrop.
อะไร นะ
ไม่มีหกก็ทิ้งแล้ว
นี่ คูณแปดอะพี่ชาติเอาไหม เป็นรถอะ
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
จะไปเหรอ
คิดว่ามีมินิกำลังจะให้คูณแปดเอ้าเก็บไว้ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกคูณแปด ใช่เปล่า
I got supplies.
ไม่ค่อย ไม่ใช้ คุณแปดในรถก็มีอีกอันหนึงหกก็มี กระตุกอยู่นะ โอ้ยหมดแล้ว ไม่ไหนอ่ะมีตัวอยู่อ่ะพี่ชาติพี่ชาติบ้านข้างๆอ่ะมีตัวอยู่ บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
Watch out!
บ้านเนี้ย
Marked a location.
เราจะรอดไหมเนี่ย
Watch out!
เพื่อนเพื่อนมีรถออกเพื่อนเพื่อนมีรถออก
ตรงนั้นก็มี
Watch out!
ผมมีรถครับเดี๋ยวผมตามไปผมมีรถ
I got supplies.
ผมมีรถเดี๋ยวผมตามไปลูกพี่
I got supplies.
นี่แล้ว โอ้พี่ แบบไม่เกรงใจใครเลยนะ อยู่กลางวงด้วย เอาแล้วเบอร์สี่อ่ะ นี่เบอร์สี่ อยากเจอจังไอ้หัวเครื่องเนี่ย เจอเจอ ไม่เป็นหัวเครื่อง เบอร์สี่เอ้ย นะ เบอร์สองไปไหนอะ เบอร์สี่เล่นรถ
อะไรนะ เอารถมาแอบ
เอาเบอร์สี่เป็นน้ำเหรอ เออจะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลง
งงอะไรครับ เอ้า ตอนแรกเห็นเบอร์สองบีบแต่ให้ขึ้นด้วยนึกว่าจะมาแถวนี้ กลับไปอยู่ที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
อืม ไปเป็น มีบอร์ดหรือเปล่า
ถามใครอ่ะ
น้
มีอยากได้เหรอ
ำไม่ถามเฉยๆมีก็ดี
รถก็มี ยังไงมีรถมาข้างหน้า มีรถมา
Marked a location.
เห็นละเห็นละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่โดน จะสองดักฮะ
มันขับลงน้ำเลย
ประกบไว้ในรถรถอยู่ไหนหารถหารถ เอาอันนึง
Marked an airdrop.
ไม่เอาแล้ว มันตายแล้ว
ที่ว่ามันลงน้ำหาไม่เจอเลยหายไปไหนไม่รู้
วงอยู่กับเรา เอาไงดี
Watch out!
ดักมันเลย เบอร์สองเอาอยู่อยู่แล้วสี่ตีหนึ่ง4-1
Help!
อืม ยังบอกว่าอื
Tolong aku!
ม
Tolong!
ช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ ตัวเดียวหรือว่า
Watch out!
ไม่อยู่กี่ตัว
Tolong aku! Tolong!
Help!
อืม มันบอกอยู่ข้างบนใช้ตัวเลย ตัวตี้เลย อืม